พิจารณาใจ เพื่อให้หยุดที่ใจให้จบที่ใจ พิจารณาใจให้สรุปที่ใจ ให้สิ้นสุดที่ใจ พิจารณาใจเพื่อให้ ระงับที่ใจ พิจารณาใจ เพื่อให้ใจนั้น สลัดละคลาย ไม่อาลัย กับอะไร พิจารณาใจเพื่อไม่มาตั้งที่ใจ ไม่ให้ความทุกข์มาตั้งที่ใจ ไม่ต้องเป็นทุกข์ที่ใจ ไม่ต้องติดค้างคาใจ พิจารณาใจเพื่อชำระใจให้บริสุทธิ์ พิจารณาใจเพื่อใจนั้น นิ่งเฉย ว่าง สงบ เย็นสว่าง พิจารณาใจเพื่อให้หมด ความทุกข์ทางใจ หมดภาระทางใจหมดปัญหาทางใจ พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้น หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้น ไม่ข้องเกี่ยวกับ อารมณ์โลก พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้นเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ พิจารณาใจ เพื่อให้ใจนั้นได้คืนสู่ธรรมชาติ ไม่ต้องถูกกักขังถูกควบคุมถูกครอบงำ ด้วยกรรมกิเลสและวิบาก พิจารณาใจ ให้ใจเหนือสุขเหนือทุกข์ ให้ใจ สละความยินดียินร้าย พิจารณาใจเพื่อใจนั้นคลายความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้นไม่หวั่นไหวไม่โศกเศร้า พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้นคลายความรักความคิดถึงความห่วงใย ความอาลัยอาวรณ์ในสัตว์บุคคลสังขาร ในสิ่งของ พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้นไม่เกาะเกี่ยวไม่แสวงหาโลกธรรม พิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้น ไม่ต้อง เป็นทุกข์เล่าร้อน พิจารณาใจ ให้ใจนั้นตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยน พิจารณาใจให้ใจนั้น เบาสบายสบายใจ พิจารณาใจ เพื่อให้ใจนั้นเกิดดวงตาเห็นธรรม พิจารณาใจเพื่อใจนั้นแจ้งถึงนิพพาน พิจารณาใจ บ่อยๆทุกวันทุกเวลา ทุกเรื่องให้กลับมาพิจารณาใจ เมื่อเรากลับมาพิจารณาใจเท่ากับว่าเรากลับมารู้สึกตัวมีสติไม่ประมาทไม่วอกแวกไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวาย ไม่ไขว้เขว พิจารณาใจไม่อยู่กับความคิดคือกรรม ไม่อยู่กับเจตนาที่เป็นกรรม ไม่อยู่กับคำพูด ไม่อยู่กับการกระทำให้กลับมาอยู่กับใจ ให้มาจบที่ใจมาหยุดมานิ่งมาเฉยที่ใจ ให้สุดที่ใจ เมื่อเรามาพิจารณาใจบ่อยๆอยู่ตลอดเวลา เท่ากับเราได้รักษาใจ รักษาใจได้เท่ากับรักษาศีล รักษาสมาธิ รักษาปัญญา รักษาแสงสว่างแห่งชีวิตไว้ได้ รักษาใจเท่ากับเดินสายกลาง ไม่หมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ ไม่หมกมุ่นอยู่กับการทรมานตน ทรมานใจ หรือว่าทำใจให้ชุ่มไปด้วยกิเลสกาม กลับมาพิจารณาใจเพื่อให้ใจนั้น ได้วิราคะ ได้สละออก ซึ่งโทษ ความประมาท ความเสื่อม ความทุกข์ทั้งปวง พิจารณาใจให้ใจหลุดพ้น จากเครื่องข้องในโลกทั้งหลาย จากบ่วงทั้งหลาย พิจารณาใจแล้วอโหสิให้กับ กรรมทั้งหลาย อโหสิให้กับวิบากทั้งหลาย อโหสิให้กับทุกข์ทั้งหลาย พิจารณาใจกลับมาอยู่กับใจนอกเหนืออดีต นอกเหนืออนาคต นอกเหนือปัจจุบัน ให้เป็นใจที่สบาย ใจที่เบา ใจที่มีความสุข ใจที่เอิบอิ่ม พิจารณาใจให้ใจได้รับการชำระล้างบาปกรรมทั้งหลาย พิจารณาใจดีๆกันทุกท่านทุกคน พิจารณาใจดีๆ พิจารณาใจดีๆจะได้คลี่คลายผ่อนคลาย พิจารณาใจ พิจารณาใจ กลับมาพิจารณาใจทั้งหลับและตื่นทั้งวันและคืน พิจารณาใจดีๆ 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 จะได้จบที่ใจ พิจารณาใจ